ฉันชื่อนิ ฉันเป็นฝ่ายบุคคลของบริษัทแห่งหนึ่ง ในทุกวันฉันเจอผู้คนและงานที่มากมาย ฉันเจองานที่ต้องท้าทายตัวเองตลอดเวลา เหนื่อย แต่ก็ต้องทำเพื่อความสำเร็จในชีวิตการงาน หลายๆ ครั้ง ฉันก็ต้องรับเรื่องราวของคนที่มากมาย ปัญหาต่างๆจากพนักงานที่รอเราช่วยเหลือ แต่ปัญหาของเรา ก็ยังแก้ไม่ตกสักที แต่ฉันมีวิธี แค่ลองหลับตา แล้วอยู่กับตัวเอง